สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมแล้วนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆของวง BNK48 แล้วก็วง CGM48 อีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่เนี่ยน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ว่าเป็นเสื้อของใครนะครับ ก็คือ เสื้อของน้องซัทจังสวิชยาขจรรุ่งศิลป์สมาชิกรุ่นที่ 1 ของวง BNK48 นั่นเองนะครับ ก็เจ้าน้องเล็กใจไม่เล็กของพวกเราเนี่ยแหละนะครับ เรื่องของเรื่องที่วันนี้อยากนำเรื่องของน้องซัทจังมาพูดถึงกัน เพราะว่า ผม มีโอกาสได้ดูรายการ Music Box from Home ครั้งล่าสุดนะครับ แล้วก็ได้เห็นผลงานของน้องซัทจังที่ ออกมาร้องเพลงให้พวกเราฟังกันเนี่ย ก็รู้สึกว่า แค่พูดในตอนรวมๆก็ไม่น่าจะพอนะครับ คงต้องแยกออกมาเป็นตอนพิเศษอีกหนึ่งตอนเพื่อ พูดถึง น้องที่ผมชอบคนนี้นะครับ อ่ะมาว่ากันนะครับ ก็ สำหรับน้องซัทจังเนี่ยต้องบอกว่าน้องเองเนี่ยเป็น เด็ก ที่ชอบร้องเพลงมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ ก็ถ้าใครเป็นแฟนคลับน้องซัทจังแบบพันธุ์แท้จริงๆเนี่ยน่าจะ เคยไป search อินเทอร์เน็ตหรือไปค้นหาใน Google หรืออะไรก็แล้วแต่แล้วก็น่าจะเคยเห็นภาพที่ ก่อนเข้าวงนี่น้องซัทจังยังเป็นเด็กตัวกระเปียกเลยนะครับ แล้วก็ ไปร้องเพลงตามงานต่างๆ ที่เหมือนเป็นงานที่ คนญี่ปุ่นในเมืองไทยเขานัดรวมตัวกันสังสรรค์กันอะไรประมาณนี้แล้วเราก็จะเห็น น้องซัทจังมาร้องเพลงมาเต้นอะไรอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็ถือว่า เป็นเด็กที่กล้าแสดงออกแล้วก็ชอบร้องเพลง มากๆตั้งแต่เด็กนะครับ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยพอน้องเข้ามาสู่ วง BNK48 เป็นสมาชิกรุ่นที่ 1 ของวง BNK48 เป็นทางการเนี่ย น้องก็ยังคงร้องเพลงอยู่เสมอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานที่มันต้องขึ้น บนเวทีแสดงต่างๆ หรือใน theater หรือในตู้ปลา แล้วก็ ในที่โดดเด่นที่สุดที่ทุกคนน่าจำกันได้ดีคือในไลฟ์ส่วนตัวของน้องที่น้องมักจะ ร้องเพลงให้ฟังอยู่เสมอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพลงภาษาไทยหรือว่าเพลง ภาษาญี่ปุ่นนะครับ เพลงที่ผมชอบมากๆที่น้องซัทจังร้องก็คือเพลงแอบชอบเวอร์ชันญี่ปุ่นนะครับ มันคืออะไรที่ดีงามที่สุดในโลกแล้วนะครับ แต่ว่า นั่นก็คือการร้องของเด็กคนหนึ่งที่ อยากจะร้องให้ทุกคนฟังร้องเพลงให้ทุกคนฟังอย่างมีความสุขนะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่า มันคือเสน่ห์ที่ดีมากๆจริงๆนะครับไม่ต้องใส่เทคนิคเยอะอะไรมากมายแต่มันก็ทำให้เรามีความสุขได้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอน้องเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆตามลำดับขั้นเนี่ยก็น้องก็เรียนจบ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นพอดีนะครับก็ พอมัธยมศึกษาตอนปลายก็ต้องเลือกและว่าจะ ไปเรียนในเส้นทางไหนอะไรอย่างไรนะครับอยากเป็นอะไร น้องก็ยังมีความมุ่งมั่นที่อยากจะเป็นนักร้องอยู่เสมอนะครับน้องก็เลยตัดสินใจเข้าเรียนในโรงเรียนที่มันสอนเกี่ยวกับ การร้องเพลงแล้วก็การเล่นดนตรีโดยเฉพาะนะครับน้องก็ มีโอกาสได้ เรียนร้องเพลง ในขั้นสุดมากขึ้นแล้วก็มีโอกาสได้เรียนดนตรีเครื่องดนตรีต่างๆมากขึ้นใน โรงเรียนของน้องนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ย ตัวของน้องก็ยังโชคดีมากๆที่อยู่ในระบบของ 48 กรุ๊ปเมืองไทยที่มีครูที่มีความสามารถมากๆอย่างครูแมนที่เก่งเครื่องดนตรีแทบจะทุกอย่างเลยแล้วก็ครูเอ๊ะ ที่ มีความสามารถด้านการเล่นดนตรีการร้องเพลงมากเช่นกันรวมถึงครูปิ่มที่ เรื่องการร้องนี่ไม่เป็นสองรองใครแล้วก็ปั้นนักร้องเก่งๆมากมายหลายคนแล้วเช่นน้องออนละอองฟองเป็นต้นเนี่ย ก็ทำให้น้องซัทจังเนี่ยได้อยู่กับ คนเก่งๆมีความสามารถด้านดนตรีด้านการร้องเพลงมากมายก็ทำให้ น้องพัฒนาการร้องเพลงขึ้นมาเรื่อยๆมีโอกาสได้ศึกษาตรงนี้มากขึ้นนะครับ และที่สำคัญสิ่งที่ดีที่สุดคือน้องซัทจังเป็นคนที่ น้ำไม่เต็มแก้วนะครับน้องรับอะไรใหม่ๆมาน้องก็นำปรับปรุง ในงานในฝีทักษะของตัวเองอยู่เรื่อยๆ นะครับเราจะเห็นกันได้เลยว่า ในรายการ Music Box from Home ที่ผ่านมา น้องร้องเพลงได้ดีขึ้น มากจริงๆนะครับของเก่าก็ดีก็คือดีในสไตล์น้องแบบแนวสดใสน่ารักใช่ไหมครับแต่ว่า อันล่าสุดเนี่ย น้องก็พัฒนาทักษะฝีมือการร้องของน้องมากขึ้นนะครับเช่น ใส่เทคนิคต่างๆไว้เช่นเสียงหลบเสียงสูงเสียงต่ำอะไรก็แล้วแต่นะครับมันก็ทำให้ เพลงที่น้องร้องมันมีเสน่ห์มากขึ้น นะครับนอกจากนั้นแล้ว สิ่งที่น้อง พัฒนาต่อไปในคลิปร้องเพลงของน้องเนี่ย น้องรู้สึกว่าถ้ามานั่งร้องเฉยๆธรรมดาก็ มันก็ธรรมดาไปนะครับน้องก็เลย ตัดสินใจ ที่จะปรับ ทำให้คลิปมันน่าสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นด้วยการไปร้องเพลงตามมุมต่างๆคือตอนนั้นน้องก็ออกไปไหนไม่ได้ใช่ไหมน้องก็อยู่แต่ในคอนโดก็ไปหาวิวในคอนโดนี่แหละร้องไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็นำมาตัดต่อแล้วก็เทคนิคการตัดต่อต่างๆน้องก็พยายามใส่เทคนิคนู่นนี่เข้าไปเพื่อให้คลิปมันออกมาสมบูรณ์แบบมากขึ้นซึ่งมันก็ สมบูรณ์แบบจริงๆนะครับผมประทับใจใน ในคลิปนี้ของน้องซัทจังมากนะครับชอบมากจริงๆนะครับนอกจากนั้นพูดเรื่องของดนตรีนิดนึงนะครับเราจะ สังเกตได้ว่าช่วงน้องเข้าวงใหม่ๆน้องอาจจะไม่ได้โดดเด่นเรื่องการเล่นดนตรี มากสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่า พอ เริ่มโตขึ้นมาเรื่อยๆเราจะเห็นแล้วว่าน้องเริ่มมีเล่นอูคูเลเล่และ เล่นกีตาร์แล้วนะครับแล้วก็ ล่าสุดเนี่ยมันชัดเจนมากๆตอนที่เพลง Only Today Version Band แล้วน้องได้เล่นกีตาร์โปร่ง อยู่ในวง มันสุดยอดมันดีงาม มันทรงคุณค่ามากจริงๆนะครับผมก็รู้สึกว่า เด็กคนนี้พัฒนาตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆตอนนี้มีความสามารถรอบด้านแล้วนะครับทั้งการร้องการเต้นการเล่นดนตรีต่างๆนะครับตอนนี้เหลือแค่สะสมประสบการณ์ ให้มากขึ้นนะครับตอนนี้เพิ่ง17กับ18เนี่ย อีกสักปี2ปีเนี่ยผมว่า ผมก็ยังมั่นใจอยู่เสมอนะว่าถ้าน้องได้กุนซือดีๆตอนนี้ก็ได้ดีอยู่แล้วล่ะทั้งครูปิ่นครูเอครูแมนที่ คอย สอนทั้งเรื่องเทคนิคการร้องเพลงการเล่นดนตรีต่างๆแล้วก็สอนวิธีการใช้ดำเนินชีวิตที่ดีเนี่ย น้องมีโอกาสสูง มากๆที่จะ ได้เป็นกัปตันวง BNK48 ต่อไป คนต่อไปนะครับหลังจากเชอปรางอาจจะวางมือ เร็วๆนี้นะครับอย่างที่เราทราบกันว่าเชอปรางก็ออกตัวแล้วว่าอาจจะไม่ต่อสัญญานะครับก็ ฝากเป็นกำลังใจให้น้องซัทจังด้วยนะครับผมมั่นใจว่า เด็กคนนี้จะไม่ทำให้พวกคุณผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนพบกันใหม่ตอนหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกรุงกริงกรุงกริงให้ผมด้วยนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนสวัสดีครับ